คน
สองคนในรอบ
รอบเมื่อกี้
เมื่อเช้า
4,650 4,000
สวัสดีครับตลอนถ่ายคลิปนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่
600 600 ก็พอแล้ว
ไม่มี
เมืองเสียมเรียบนะฮะก็อยู่ที่ตลาด
เอง
เช้านะฮะตลาดเช้าประชาเรือทมนะครับนี่ตอนนี้ผมจะไปอีกหนึ่งตลาดนะครับ เดี๋ยวเรา เลือกรถนะครับ ไปอีกตลาดหนึ่งไปตลาดอะไรนะครับพี่
อ่ะรอบนี้เท่าไหร่
รอบนี้6,100
เราจะไปตลาดอะไรนะครับ
อีกอันนึงไม่รู้มันชื่อเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ
ครับ
ไม่รู้ว่ามันชื่ออังกอร์ไลช็อปหรือเปล่านะไม่เราปักพิกัดอีกอันหนึ่งครับ เป็นตลาดชื่อภาษาอังกฤษ <laughs> ก็เลยจำไม่ได้ อันนี้เราเดินมาจากประชาเลอทม
ครับก็น่าจะอยู่หลังๆตลาดนะเพราะว่า
ใช่
3,050
เราน่าจะตอนนี้
พูดแบบไม่อายเราหลง
เราหลงนะ
เรา
<laughs> เราหลงทิศ
หลงทิศ
มาครั้งแรก
<laughs> ครับมาครั้งแรก
ก็หลงมาครั้งแรกก็หลงซะแล้ว
ครับผมเราก็เลยจะเรียกรถเราก็จะนั่งรถไปนะครับเดี๋ยวพาไปดูอีกตลาดหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมถ่าย
3,050บาทให้ไป 3,500เลย
ถนนหนทางที่ เมืองเสียมเรียบให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้รอรถอยู่นะ
บาท สองรอบนะ
ครับ
หมดแล้ว
โอ้ให้ครบแล้ว
7606น่าจะถึงแล้ว
เมืองนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมืองนะที่กัมพูชานะครับ ผมคึกคักนะมีผู้คนนะฮะ เยอะเลยนะครับ แล้วก็มีตลาดเยอะนะที่ผมพาไปดู ตลาดเช้าประชาเรือชมก็คนเยอะนะครับนี่มาแล้วนะครับ
7606ใช่ไหม
เนี่ย
ใช่ไหม
เอาจ้ะ
ใช่ไหมครับคันนี้ไหม
ได้น่าจะคันนี้
ไปครับ
เอาพี่ชานนั่งฝั่งไหน
นี่นะ เอาเข้าไปเลย แล้วพี่เอก
เอาพี่เอกฝั่งนี้พี่เอกมาขึ้นฝั่งนี้
อ่ะ
แต่มารอบนี้แปลกมากเลยเงินเศษผมเต็มกระเป๋าเลยพี่น้อง เงินแบบ100 เรียว500 เรียวมีหมด แล้วเราหลงมาเห็นละ หลงไกลเกิน อ้าวไปทางนี้เหรออ้าวเดินถูกแล้วนี่หว่า
ที่เราจะไปทางนู้น หลงทิศเราหลงทิศ
เราจะไปหลงทิศ คือเราไปดูอ้าวไอ้เหี้ยกูหลงทิศนี่หว่า ถ้าโซนนี้ก็เป็นโซนชาวบ้านเขาไม่ได้แบบโซนนักท่องเที่ยวไง
นั่งสบายเลยนะ
ส่วนมากเลยเรามาที่นี่นะครับนะมาเมืองนี้เราก็จะนั่งรถแบบนี้กันนะครับไปเวลาเราจะไปที่ไหนนะเราจะใช้แอปอะไรนะครับพี่
ไอแอปอันนี้ใช้แก๊ป
แก๊ป
อ๋อแกบ้านเขาจะเป็นรถแบบนี้เลย
ใช่ก็คือแก๊ปเราไปโหลดในเมืองไทยเนี่ยเราสามารถ
ครับ
ว้าว
ไปได้ทั่วประเทศไอ้ทั่วโลกเลยที่เขามี
ว้าว โอ้ย
นี่ครับเป็นตะโก
โอ้โห
ไม่ถ่ายนะดูทหารด้วยใช่
เนี่ยค่ะรถจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย เหมือนรถตุ๊กตุ๊ก ของเราก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์พ่วง
คือถ้า ใช่คือถ้าเป็นสมัยก่อนอ่ะเราจะเดินทางลำบากถ้าเราไปเที่ยวเสียมเรียบมาจุดนี้สบายคือไม่ต้องไปต่อราคาให้เสียเวลา
ครับ
ใช่ป่ะแล้วนั่งสี่คนนี่โคตรคุ้มเลยเนี่ยอย่างไปเนี่ยหกประมาณอาตีไป60 บาทแล้วกันเอาก็
เอาจริงนะพี่ตลาดที่นี่ผมสังเกตดูนะที่เราไปเดินมาเมื่อเช้าเนี่ยคือผู้คนที่นี่เขาน่ารักนะยิ้มแย้มแบบ
friendly คนกัมพูชานี่ friendly มาก
แจ่มใสดี ครับต่างจากที่เรา
friendly เหมือนคนพะเยาเลย
<laughs> ต่างจากที่เราเคยดูแบบเอางี้นะพูดตรงนะครับเราเคยดูพวกคอมเมนต์อะไรเงี้ยดูข่าวดูอะไรเงี้ยครับ
ดูข่า วเกมกันเนี่ย
คืออยากให้เปลี่ยนความคิดที่มาเที่ยวนะ
อยากให้ ลบภาพนั้นออกเปลี่ยนภาพจำใหม่นะคะ ของชาวกัมพูชาหรือต่างประเทศที่พวกเรายูทูบเบอร์ออก
ออกนอก
ถ่ายใช่ค่ะ ออกถ่ายคลิปให้ดูนะคะ
เอาจริงผมเป็นคนที่ ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเก่งไม่ได้เลยเอาง่ายก็แล้วก็
เอาภาษาไทยก็เหนื่อยละ
ภาษาไทย <laughs> แล้วก็มีพี่ชายเป็นไกด์มาแล้วแต่ว่าเข้าไปตลาดพอเราไปพอไปถ่ายคลิปได้พอไปสื่อสารกับเขาได้เพราะว่าเขาก็พูดไทยได้นิดหน่อยนะครับแต่ละร้านครับ
นิดหน่อย เหมือนเอาแบบนี้ คนกัมพูชาน่ะพูดไทยได้นิดหน่อยเหมือนผมพูดกัมพูชาได้นิดหน่อยเหมือนกันนะพอรู้เรื่องนิดๆพอรู้เรื่องเพราะแบบว่า
ประมาณ พอรู้เรื่องใช่ไหมครับ นี่
เอาจี
กล้วย
กล้วยปิ้งกล้วยปิ้ง
เอากล้วยปิ้งเหรอคะโอ้นู่นนะคะ
เดี๋ยวเรารอดักอยู่ตรงนั้นแกน่าจะเข็นถึงอ่ะ
แกน่าจะเข็นถึง
ครับ
โอ้โห
บริเวณด้าน ฝั่งของผมก็จะเป็นตลาดเช้าประชาโดยโทมนะครับที่ผมพามาเดินดูตอนเช้านะครับ น่าจะเป็นตลาดแบบขายส่งนะพี่ครับ
ดี
ก็คือเขามาพ่อค้าแม่ค้าเขามาซื้อของแล้วเขาไปขายต่อ
ภาษาเลยผม
เราไปขายอะแบบ อันนึงอ่ะ40 บาทผมว่าโคตรกำไรเลยนะ
ได้มาดุนเบลอเลยนะคะ
นี่อันนี้มาแบบเป็นแท่งดุ้น
ได้มาดุนเบลอเลยนะคะ
แต่มีงาไม่มีงาเท่ากันอ่ะ5 บาท มีงานี่8 บาท
มีงาเปลี่ยนมา แสดงว่าเพิ่มงามา3 บาท
คุ้ม
นี่ไงภาษาเราเดินอ้อมไปจนไกลอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
โอ้ เราเดินอ้อมไปไกลมากนะคะตอนที่ขามาคือเราลงตรงนี้นะ
เดินไปแล้วเมื่อกี้เราเลี้ยวขวาตรงนี้ด้วยนะ
ใช่เราเลี้ยวตรงนี้
เราคิดว่าเราเลี้ยวขวาไงที่ไหนได้เราไปเลี้ยวไอ้ตรงกลางไง
ตลาดที่เราจะไปที่ดูแผนที่จะห่างจากตลาดที่นี่ประมาณ2
หัวสมองผม memory ว่าเราคือเลี้ยวขวาตรงนี้
กิโล
เราก็นึกว่าเราจะวนออกมาได้ที่ไหนได้ยิ่งเดิน
เรา
เรานั่งรถไปดีกว่า
ยิ่งลึก
ลืมไปว่าพี่ปักหลักไปเลี้ยวอยู่ตรงนั้นก็เลยเอ้า เอาไปใจดีว่าหลงเลย นี่แหละที่บอกว่าถ้ามาเที่ยวหนึ่งคุณต้องมีอินเทอร์เน็ต เขมรเนี่ยขนาดนี้ถ้าคุณไปอินเดียจะขนาดไหนไม่มีเลยเนี่ยนะ
เป็นยังไงบ้างพี่เน็ตที่โรงแรม
เนี่ย ก็อาจจะเป็นหอยทากนิดนึง
ช้ามาผมโหลดคลิปทั้งคืนไม่เสร็จนะต้องลบคลิปนั้นไว้ก่อนน่าจะข้ามไปฝั่งไทยเข้าไปโหลดใหม่นะครับนะช่วงนี้
ก็
YouTube ผมก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงนะเพราะว่า
อาจจะมองไม่ค่อยได้เห็นเรา
มันโหล ดช้านิดนึงนะก็ดูเพจเอาแล้วกันนะครับใครที่คิดถึงอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับ
การถ้าหลังจากลงคลิปนี้แล้วก็ดูกันยาวๆเลยนะถ้าเผื่อน่าจะโหลดได้ละ
ยังทำคลิปอยู่ ครับ ถนนหนทางที่นี่ก็สวยงามนะครับ3 เลนใหญ่นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ฟุตบาทที่สวยงาม
4 เลนค่ะ3 เลนใหญ่ยังไงป๊า สองฝั่งถนนไปกลับเขาเรียกถนนสี่เลนค่ะ
งั้นก็หกแล้วกันนะ เขานี่ฝั่งละสาม
อันนี้ได้ยินบอก3เลนใหญ่นี่ก็เลยงงว่าประเทศไหนขี่ได้3เลน เริ่มจะงงอ่ะ โอ้
นี่แบงค์2,000
ไป2,000
แบงค์1,000
ไป1,000เรามาวันนี้ทริปนี้คือกินวันละหลักพันขึ้นหลักหมื่นขึ้นนะ
หลักพันนี่คือต่อมื้อ
ถึงแล้วถึงแล้ว มา เดี๋ยวเรานั่งมาประมาณ2
เดี๋ยวอันนี้
กิโลครับมาดูว่าเราจะ
ผมเท่าไหร่ เออไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยคิด
จ่ายตังค์เท่าไหร่นะครับ เอานี่
จับติ๊กจับติ๊ก
ขอดูหน่อยขอดู เขามีราคาให้นะ
ไป
6,100
แล้วแถมให้เขาอีก4 บาท
ครับโอเคครับขอบคุณหลายๆ thank you นะครับนี่
แบงค์500 โอ้ย
ตลาดที่เราจะมานะฮะ เป็นตลาดนี้นะครับผม ก็เป็นบรรยากาศนะ ที่ พาดูเมื่อกี้นะครับผม
ไม่รู้ผมจะเก็บตังค์ยังไงเพราะมันเยอะมากเลย
รวยนะคะรวย
โอเคครับเดี๋ยวตลาดที่นี่ก็รอไปดูคลิปแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับสำหรับ การติดตามรับชมนะครับฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมไว้เจอกันนะฮะ บรรยากาศตลาดที่นี่นะครับผมสวัสดีครับ